สวัสดีค่ะ
อ้าวขึ้นสนิมแล้ว
สวัสดีค่ะพี่วราค่ะจะพานักศึกษาไปไหนคะนี่
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพานักเรียนไปขึ้นเขานะครับไปเก็บสลัดไดเอามาทำยานะครับอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้
อุ้ย ค่ะ อ๋อที่เขาเลยเหรอคะ
เขา
เขา
สัพพยา
อ๋อเขาสัพยา
ใช่เพราะว่าตอนเข้ามานี่ก็เจอสลัดได
โอ้เจอที่ไหนคะ
เพราะว่าที่นี่ปกติแล้วเนี่ยสลัดไดเนี่ยถ้าเป็นวิธีโบราณเขาจะใช้ยางของมัน
อ
ซึ่งการกืรีดยางสลัดไดเนี่ย
ม
สลัดไดจะพบในพื้นที่ที่เป็นภูเขาหินปูนจะอยู่บนยอดเขาเยอะๆเนี่ยพวกแถวเพชรบุรีแถวอะไรประจวบอะไรเนี่ยจะมีเยอะอยู่บนเขาแล้วเวลาไปกรีดยางมันก็คล้ายๆกับ
ค่ะ ค่ะ อืม
กรีดยางพาราเลย
อืม
ต้นมันจะเป็นต้นขนาดนี้เลยต้นหนาๆเนี่ยเขากรีด้
โอ
ใช้ไอ้ที่กรีดยางแล้วก็ไปกลางคืน มันก็จะค่อยๆหยดหยดหยดมาแต่ว่าปัญหาของมันคือมันหยดแป๊บเดียวแล้วมันก็แห้ง
อืม
ก็ต้องขยันกรีดกว่าจะได้สัก ลิตรหนึ่งนี่อาจจะใช้เวลาหลายวัน
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ยาที่เราจะใช้เนี่ย คือเอาสลัดไดเนี่ยมาทำยาชื่อว่ายาประจุฝีมารซวง
อืม
เราก็จะใช้ยางนี่นะเอามาตากแห้งตากแห้งมันก็จะเป็นก้อนแข็งๆนะก้อนแข็งๆเวลาใช้เราก็จะเอายางไป โดนความร้อนอีกทีนึงเอาใส่ถาดหรืออะไรไปตั้งไฟ
อืม
พอตั้งไฟมันก็จะละลายเป็นเหมือนไอ้กาวเลย มันจะเป็นเหมือนกาว แล้วเราก็ไปน็อกด้วยน้ำให้มันเย็นลง
อืม
แล้วไอ้กาวเนี่ยมันก็จะติดอยู่ที่ถาดเนี่ยแล้วเราก็ผงยา
อ๋อ
มาใส่บนกาวแล้วก็ใช้ไม้ขูดขูดขูดให้มันผสมกันค่อยๆขูดแล้วยาสูตรที่เราทำเนี่ยมันตามตำรับเนี่ยก็คือใช้7
ค่ะ
วาระ7 วาระหมายความว่า7 วันตากข้ามวันข้ามคืน สมัยโบราณก็ทำงั้นแต่สมัยนี้เราก็พัฒนามาเราก็ครั้งแรกเราก็ไปตากข้ามคืนก่อนตากให้โดนน้ำค้างอะไรแต่ครั้งต่อมาเราก็ พอตากเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาขูดใหม่ขูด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 กับไอตัวยางที่เราเตรียมไว้นะแล้วก็เอาไปตากแดดไว้1 ชั่วโมง เสร็จแล้วเอาเข้ามาขูดอีก แล้วไป1 ชั่วโมงเป็น7 คาบคือ7 ครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปปั้นเป็นลูกกลอน
โอ้
ให้คนไข้ทานนะเดี๋ยวเรามาดูสลัดไดก่อนว่ามันเป็นยังไง
มา กรรไกรพร้อม
อุปกรณ์พร้อม
อุปกรณ์พร้อมทานโอ้โห
ข้อควรระวังนะของสลัดไดนี้ก็คือ ระวังหนามอย่าให้หนามมันแทงบางคนแพ้นี่เป็นหนองเป็นตำมืออะไรเนี่ยอันตราย
อืมว้าว บางคนไม่รู้นะแยกไม่ออกระหว่างสลัดไดกับแคคตัสกับพวกนี้มันต่างกันไหมคะ
แล้วก็ยางก็มีอันตรายด้วยนะ ต่างกันครับ
ต่างนะคะทุกคน
ถ้ากรีดยางดูยางมันคนละสี
โอ้ยางคนละสีด้วย
ใช่ เดี๋ยวเอามีดมานี่เดี๋ยวเอาต้นไหนดิ
โอ้ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณไม่ถึงปี
ต้นไหนแข็งๆไอ้ต้นนี้เล็กๆต้นนี้อ่ะ
คุณแม่ขวัญดิน
ไหนใครมีเอาถือมีดมา
อ่า
เดี๋ยวลองกรีดดูดิกรีดสักแผลหนึ่งแล้วดูว่ายางเป็นไง ชึบ
ทอสัพยา
เห็นไหม น่าคือยางของมัน
อ๋อ โอ้ยางออกแล้ว
มันออกตอนแรกตื่นเต้นว่ามันออกเยอะ
อืม
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หยุด
หมดแล้ว
อ๋อมันจะหยุด
น่า
ลองดูค่ะ
คือยาที่จะทำนี่นะ คือเขามีวิธีอยู่ 3-4 วิธีวิธีดั้งเดิมคือเนี่ยเขาลองไอ้ยาเนี่ย มาทีละหยดทีละหยดเนี่ย
<laughs>
รวบรวมไว้
ค่ะ
นะแล้วก็เอาไปทำวิธีที่สองที่เราจะทำก็คือ ไอ้นั่นวิธีที่เราทำวิธีที่สามวิธีที่สองคือเราเอาผงยามาแล้วเราก็กรีดไอ้ตัวเนี้ย
ใส่ในผงยาเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ลองให้มันหยดก็คือ
อืม
ครั้งหนึ่งใช้ประมาณ1ช้อนชา
อ๋อ
ก็คิดดูว่า1ช้อนชามันลอง
อืม
นานแค่ไหน
นานแค่ไหน
ลองจิ้มดูทีนึงดิ
คือบางทีเราก็ตัดปลายมันเลยเนี่ยเห็นไหมพอตัดแล้วมันก็หยดมา
อ๋อ
เราตัดเอาแค่
เขาตัดแต่ว่า
ตัดจะตาย
ถ้าเราตัดออกมาแล้วเนี่ย ออกมาปุ๊บยางมันก็จะหยุดไหลเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้อง
ตัดแล้วก็เอาตรงนี้ให้มัน
ไหลจากต้น
อ๋อ
ไหล
ก็ต้อง
ได้ไงไหล
ออกมา
ทีละหน่อยทีละหน่อย
แล้วโอ้ยเต็มเลยอ่ะ
นี่เห็นไหม
นี่หยดเต็มเลย
แก่ก็ได้
และอันนี้เป็นวิธีที่สาม
อืม
เรา
ตัดเลย
ตัด
ตัดเอาแค่กลางกลางแก่นะ
เดี๋ยว เรามาคุยกันก่อน
เราตัดมานะเสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรตัดเนี่ยไปตัดหนามออก
เราจะคุยกัน
เอาตรงนู้นได้ไหมอ่ะตรงนี้แม่เขาหวง
เรียบร้อยไปแล้ว
ได้ไม่เป็นไรได้อยู่เอาลึกๆหนาๆด้านในเอาที่มันจะทิ่มมนุษย์เนี่ยได้
โอเคค่ะ
อันเนี้ยเราก็ไป
ห่วงก็ห่วง
เอาหนามออกนะ
ค่ะ
เอาหนามออกแล้วก็ไปทำความสะอาด
ได้ได้
แล้วทีเนี้ยเราก็หั่นบางๆ
ค่ะ
หั่นให้บางๆเลยนะ
ค่ะ
ต้องตัดน้ำออก
แล้วเอาไปตากให้แห้งหรือถ้า
อ่าฮะ
ลองยาง
ไม่ตากก็เอาไป อบให้แห้ง
อืม
ก็มาบด
แล้วก็
ค่ะ
พอแห้งเรียบร้อยแล้วก็มาตำใช้แทนกันได้
อืม อืมอันนี้ก็ได้พี่
ก็เลยไม่ต้องมาลองแล้วเสีย
นะครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
เวลา
แล้วอีกวิธีหนึ่ง
เพราะตัดลึกๆ
ก็หั่น
อันนี้ไม่ค่อยถูก
แล้วนี้มันมีอีกแบบหนึ่งนะคือว่าถ้าเกิดว่ากิ่งมันใหญ่
ค่ะ
ข้างตรงกลางมันจะมีวุ้นอยู่เราเอาวุ้นนั้นออกก่อน
โอ โหดูดีนะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ที่มันจะเป็นขาว
วุ้นนั้นที่ ใช่ใช่วุ้นนี่ที่ยูนนานเข้ามา
ก็เหมือนเยอะนะ
นี่ต้องตัด
ทำเป็นของกินได้
ๆแต่ก็เยอะอยู่นะ
อืมระวัง
มีตรงไหนอีกไหมพี่สิทธิ์ นะ
ระวังยาง
เดี๋ยว
เยอะ
เข้าตา
แม่ก็หวง
เยอะอยู่ ได้หนูขอแล้ว
เก็บได้อยู่
เอาประมา
ขอแล้วขอแล้วขอเจ้าที่แล้ว
ณ3 กิโลนะเพราะนี่เดี๋ยวพออบเสร็จเรียบร้อย
มันเหลือนิดเดียว
ไม่อาจจะเหลือนิดเดียว
ได้
เป็นพืชอบน้ำ
เอา นี่เลยค่ะเอากิ่งนี้ได้กิ่งนี้ได้
อันนี้นะคะ
ต้นละนิดต้นละนิดต้นละนิด
เอาหลากหลายค่ะ
ต้นข้างในนั้นได้ไหม
ได้เอาหน้าหนาน่ะตรงหน้าหนานะคะ
ใต้ต้นอะไรเนี่ยตรงนี้ที่มันเป็น
ระวัง
เออ
วุ้นๆเนี่ยเราต้องเอา
หนามระวังหนาม
ระวังหนาม
ออกก่อนใช่ไหมคะครู
ระวังหนาม
เดี๋ยวเราต้องไปรีดหนามออก
อ่า
นะ
เดี๋ยวไปสอนวิธีจัดการกับมันอีกทีนึง
โอ้มีละเอียด
วิธีสี่เนี่ยพอมันแห้งเสร็จเราก็มา
อันนี้ได้ไหม
เอามาขยุ่มขยุ่มขยุ่มมันจะเป็นผงขาวๆมาไอ้ผงนั้นนะคือยางของมันเอามา
กิ่งล่างอ่ะมี
อืม
ใช้ได้ นะโอเคแต่ตอนนี้เราเตรียมกันก่อน
ค่ะกิ่งด้านในอ่ะได้หมดเลย ด้านในได้หมดเลยค่ะ
เนี่ยลองไปกรีดไอ้แคคตัสดูดิ
เออยางเป็นคนละแบบ
ยางมันจะคนละแบบ
สลัดไดมีกี่แบบคะ
ใจที่เห็นก็ที่เราใช้เราก็จะใช้ไอ้แบบเนี้ยแต่สปีชีส์อะไรไม่รู้เหมือนกัน
สลัดไดป่ากับสลัดไดบ้าน
เลือกเวลา
เอาลึกๆเลย
มันจะมีเวลาไหมคะเวลาสั้นด้วยเหมือนที่พัทลุงมันจะเป็นตัวสั้น
มีตัวสั้นเนี่ย
พยายามตัด
ไปตัดตรงนั้นได้เลยค่ะ
บนเขานี่นะต้นมันขนาดนี้เลยต้นมันใหญ่มาก
ต้องเลือกเวลาไหมคะเช้าเย็นอะไรอย่างนี้น้ำยาง
น้ำยางเยอะก็กลางคืน
ขอตรงนี้
เราไปกรีดยางเราต้องเอากลางคืนครับ
พี่มาเอาตรงนี้หน้าหนาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
แต่ถ้าไม่มีทางเลือกเราก็
เอาตรงหน้าหนา
ว่างเอาเวลาที่เราว่าง
จะได้รับน้ำหนัก
ไม่งั้นเดี๋ยวโค่น
ค่ะ
รถไปซื้อปูนหน่อยนะคะ
Yes sir
ปูนไม่พอหรอ
ค่อยๆอย่าให้โดนกิ่งไว้โอ้ยระวังมือด้วย
ระวังมือนะระวังหนามมัน
ระวังหนามครับอย่าให้หนามตำมือนะครับ
มีคนแพ้มาแล้ว
โอเค เอาตัวพยายามเอาเขียวๆเนาะ
พยายามเอาที่กลางอ่อนกลางแก่
เก็บแบบ
กลางอ่อนกลางแก่
ยางมันนึกว่าจะไป
อันนี้ต้นนี้พอแล้วค่ะ
ไหลดี
ยางเยอะมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวออกไปนี่ยางหมดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ยาง
เดี๋ยวยางก็หยุดละ
ไอ้ยางก็ให้คือไว้ในถาดนั่นแหละเดี๋ยวเราตอน
เราก็ใช้ได้
นั่นเนาะ
โอเคขอบคุณนะปู่ที่ให้ยาง
ขอบคุณนะคะ
นะคือ
ใช้ได้หมดเลยครับ
ตอนเรียนพระอาจารย์ก็ให้พวกนี้ไปขึ้นเขาไปเก็บยาไปเก็บกรีดยางอยู่หนึ่งคืน
ใช่ใช่โอ้ตัดเป็นแสดงว่าโอเคตัดตัวที่อยู่
บนเขา
ไม่มีพิรุธ
คือไปเอามาจากเขาเหมือนกันแต่ลงมา
ระวังให้หนามมันตำนะครับ
บนเขาได้มาเท่าไหร่ทั้งคืน
อ้าวได้แล้ว
ได้มา2 ขีด
ประมาณ3 กิโล
โอเคได้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เอาไป3 กิโล
แกหวงมาก
3 กิโลคือเอายางหรือ
เอาทั้งต้นเลย
เอาทั้งต้นคือ
3
แป้งไป
เอาประมาณ3 กิโลกะว่า
ไปหั่นชั่งก่อนก็ได้ถ้าไม่พอค่อยมา
3 กิโลนี้เราจะเอาแค่เท่าไหร่อ่ะ
เราจะใช้จริงๆประมาณ2 บาท 3 บาท
3 บาท
จะได้ยาประมาณ4
เอามาประมาณสัก50 กรัม <laughs> กะว่า3 กิโลจะได้
ของแห้งประมาณ50 กรัมประมาณเราจะได้ยาประมาณ4 ชุด
ขอแล้ว
โทรไปแล้วโทรไปแล้ว
พี่ผู้ปลูกเนาะผู้ปลูก สลัดไดมาแล้วใครยังไม่รู้จักอ้าว
ตั้ง
เอาไป
ขอไป
ทางโน้นอ่ะทางโน้นก็ได้
ทางโน้นดีกว่าค่ะ
ไปนั่งตัดทางโน้นระวังหนาม
ค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณนะคะสรุปนิดนึงค่ะ
ครับก็ ลงเขามาแล้ว
ลงเขามาแล้ว
เราก็ได้สลัดไดมาชุดหนึ่ง
ไป2 กิโล
เดินไป2 กิโลนะกว่าจะถึงเนาะก็เดี๋ยวก็ลำดับต่อไปก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นบางๆเพื่อเตรียมที่จะอบอีกทีหนึ่งเอามาใช้ทำยานะอันนี้เป็นวิธีลัดนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ